อืม
สวัสดีครับ ต่อ
ต่อเมื่อวานเหรอ
น้อ
หรือจะเอา
ง
หัวข้อไหน
ต่อเมื่อวาน
เมื่อวานคุยกันทิ้งไว้เรื่องไหนนะ เรื่องที่ว่าพ่อลงรับเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ว่างหน่อย ว่าง
มันก็เป็นประสบการณ์ที่ มันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอะนะที่ได้ทำลงไปอะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำอีก <laughs> ที่ผ่านมาที่ลงสว ที่เพิ่งเลือกไป ถ้าพ่อได้รับอนุมัติจากแม่ก็จะไปเสียตังค์อยู่2,000ลงรับสมัครสว แต่ไว้สมัยหน้าพ่อจะไปลง ตอนนั้นน้องก็น่าจะอยู่ม.1แล้วมั้ง
พ่อ
ได้รับไม่ได้รับก็ไม่เป็นไรแต่ได้
อายุพ่อมันลงได้เหรอ
สวคืออายุเกิน35ปีถึงจะเป็นสวได้
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นอะไร
พ่อก็เป็นสวในหน่วยงานที่เกี่ยวกับ การใช้แรงงานนะครับเขาเรียกว่ามันจะมีอาชีพอยู่7-8อาชีพ พ่อก็น่าจะลงอาชีพนี่แหละเพราะว่า พ่อน่าจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง อาชีพที่สุดแล้วเรื่องการใช้แรงงาน
ถ้าแม่ไม่ว่านะ
เพราะพ่อตกงานบ่อย
ถ้าแม่ไม่ว่านะ
ไม่เป็นไร มันเป็นประสบการณ์ที่ดีตอนนั้นพ่อน่าจะอายุ น่าจะเกือบ50แล้วมั้งนะ
เออเจ้าเจ้า พ่ออายุ50เหรอ
หลังจากที่พ่อลงรับสทไม่ผ่านพ่อก็มาอยู่ลำปางนี่แหละ
อ่า
ช่วงนั้น ช่วงนั้นก็ทำอยู่หลายอาชีพ สหกรณ์ก็ชื่อส่วนหนึ่งเนาะ แม้กระทั่งไปเป็นรายวัน ร้านวัสดุก่อสร้าง จนกระทั่ง ไป
อายุ
ไปเป็นพนักงานขายส่ง บริษัทอิวหลี
อิวหลี
อิวหลีพาณิชย์อะ
เอ๊ะที่ไหนนะ
ที่อยู่หน้าชาบูบาด้า ที่พ่อพาน้องไปกินน่ะ อยู่ตรงข้ามกันน่ะ
ชาบู
ชาบูบาด้าในเมืองอืม
มานะ
ซึ่งมันก็ดีนะ
ชา ชาบูสาขาแรกเหรอ
ใช่
แล้วตรงนี้มันจะเป็นซอยแล้วตรงนี้มันเป็นอีก
อ่าถูกถูก พ่ออยู่ในตึกนั้นน่ะ
ที่มันเป็น ตรงนี้เป็นต้นไม้มันจะเบี่ยงซ้ายอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เงินเดือนก็แค่6,000หักประกันสังคมแล้ว6,650ไม่ได้อะไรเลยค่าคอมก็ไม่มี ชีวิตมันก็กระเบียดกระเสียนเหลือเกินอะนะ อยู่มาก็เกือบ10 เดือน จนกระทั่ง ไทยวัสดุมาเปิด
ที่ไหนลำปางเหรอ
ใช่ แต่พ่อไม่ได้ไปเป็นพนักงานไทยวัสดุนะ พ่อไปเป็นคนขายสี
พ่อมันเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่อะ
ยี่ห้อ ICI พ่อไม่ได้ประจำหรอก
เปิดเมื่อปีอะไร
นับย้อนกลับไปน่าจะ15 ปีที่แล้วละมั้ง นานแล้วเหมือนกันคือมันเป็นห้างที่มาเปิดนานกว่าเซ็นทรัล นานกว่าแมคโครช่วงนั้นนะ ถามว่ามั
ปี 53
นขายดีไหม มันก็ขายได้นะแต่มันโดนแทงข้างหลังกันเยอะ มันทำให้พ่อได้ระเห็จระเหินเล่ร่อนเนี่ยเหมาะเนี่ย อันนี้นับการเปิดห้างมาตั้งแต่แรกนะ
พ่อ
พ่อเปิดห้างครั้งแรกนี่ก็คือพ่อเปิดแมคโคร <laughs> แมคโครนะเปิดครั้งแรก แล้วต่อมา ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดห้างไทยวัสดุลำปาง
พ่อ พ่อ
แต่พ่อไม่ได้กินเงินเดือนของพนักงานไทยวัสดุเฉย
เราทำลิ้นงออย่างเงี้ยมันจะดีไหม
ๆจะไปทำอ่ะก็เราบันทึกรายการกันอยู่เนี่ยจะไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ หลังจากที่ อยู่มาเกือบ10 เดือนเหมือนกัน มันก็มีอันได้ระเหตุระเหเร่ร่อน
ยังไง
ก็คนที่มาขายกับพ่อ เขาจะเอาเพื่อนมาขายแทนพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าสังคมที่ มัน เลือกที่รักมักที่ชังอะนะ
ยังไงไม่รู้เลย
มันเกิดปัญหาทางการเมืองกันเข้าไป บริษัทที่เขารับพ่อเขาก็จะย้ายพ่อไปขายที่เชียงใหม่ไปอยู่โฮมโปรที่ไหนรู้ไหม
โฮมโป โฮมโปหางดงเหรอ
เออนั่นนะ พ่อต้องระเหตุระเหินไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ที่อยู่ที่อยู
ที่พ่อพาน้องไปดู
่ ที่อยู่ในบิ๊กซีหางดงเหรอ
ใช่ เออตอนนั้นยังไม่เปิดเนาะ พ่อต้องไปอยู่ที่โฮมโปรสาขาหนึ่งโฮมโปรที่มันอยู่
แล้วตอนนั้นแมคโครไม่
ตรงกันข้ามกับ เยื้องๆกันกับเฟสติวัลอ่ะ
แล้วตอนนั้นแมคโครหางดงเปิดแล้ว
ยังนครหางดงมาทีหลังเพื่อนเลย
เปิดหลังโฮมโปรเหรอ
หลังสิครับโฮมโปรเปิดมานานแล้ว
เปิดเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว
แต่มันก็ไล่ไล่กันแต่มันก็หลังกว่าแหละ
สวัสดีครับผมหมายเมฆนี่
ถ้าพ่อจำไม่ผิดใช่เพราะว่า
ครับ รักวันนี้
ณช่วงเวลานั้น ตอนนั้นโฮมโปรมันมีอยู่แล้วนี่ถูก ไปขยับหนีอะเนาะ พอถึงเวลา
โฮมโปร
พ่อก็
รู้จักแม่ แม่ก็ทำงาน
ได้ไปทำ มันก็มีอยู่หลาย part แต่เอาเล่า part นั้นก่อน part ที่ว่าไปอยู่ไทยวัสดุขายสีมันก็ดีแล้วพ่อก็ต้อง ระเหตุระเหเร่ร่อน
ตอนนี้เชียงใหม่
ไป ไปอยู่โรบินสัน
โรบินสันอะไรอ่ะ
ช่วงนั้นโรบินสันลำปางนะกำลังเปิด
เซ็นทรัลเหรอ
ใช่เป็นท่านลำปางเนี่ยมันไปอยู่พ่ออยู่ในโซนของโรบินสันไงที่น้อง เห็นพ่อถ่ายรูปใส่ชุดที่ว่าเดินแบบ เล็กๆน้อยๆให้ช่วยห้างอะนะอืม พ่อได้ไปฝึกที่เชียงรายน่ะ ไปอยู่เชียงรายก็หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
เชียงรายเปิดก่อนลำปาง
ใช่เซ็นทรัลเชียงรายเปิดก่อนโรบินสันเชียงรายก็เหมือนกัน
และทำไมเชียงรายถึงเปลี่ยนอันนี้ก่อนล่ะ
ก็ต้องไปถามผู้บริหารเขาเราก็ตอบไม่ได้หรอก
ทำไมเขาถึงเปลี่ยนป้ายก่อน
ก็เขาเปิดมาก่อนเขาก็ต้องเปลี่ยนก่อนสิ หลังจากที่พ่ออยู่โรบินสัน พ่อก็ มาเป็นผู้จัดการอยู่โกลบอล ตั้งแต่สมัยโกลบอลเปิดใหม่ๆถ้าว่าพ่อเปิดไทยวัฒน์ เปิดแมคโคร
โกบอน
เปิดโรบินสัน
โกบอน
แล้วก็มาเปิดโกลบอล หรือรุ่นเปิดห้างทั้งนั้น
ที่ไหนอ่ะ ลำ
ก็ที่ไหนก็โกลบอลแน่กะ
ลำปางเหรอ
ใช่ แต่ก็นั่นแหละ มันก็เป็นระเหตุระเหเร่ร่อนอีกเพราะว่าอะไร เพราะว่าผอ.หรือคนที่ดูแลสาขามันแทงพ่อไม่ผ่านทดลองงานมาให้พ่อไปหางานใหม่
เหรอ
ทั้งที่ไม่มีใครทำกันหรอกนะเอาผู้จัดการมาไม่ผ่านโปรเนี่ย จ้างเงินเดือนก็ไม่ครบ จ้างกัน15,000จริงๆจ้างแค่12,000เนี่ย มันก็เป็นคดีความกันประมาณหนึ่ง แต่พ่อเล่าข้ามตอนที่พ่อทำที่โลตัสลำพูนเนี่ย สมัยนั้นพ่อทำโลตัสลำพูนอยู่เดือนหนึ่งมันหลอกพ่อไปทำ พ่อไปแจ้ง นู่น ไปแจ้งกรมสวัสดิการไม่พอไปแจ้งศาลแรงงานภาคเหนืออีกวุ่นวายแบบ ชนิดที่ว่าแบบ เสียความรู้สึกเสีย เขาเรียกว่าเสียสุขภาพจิตกัน อยู่ช่วงหนึ่งเลย ตอนนั้นยังเป็นเอกชัยขีดดิสทริบิวชั่นอยู่
ยังไงอ่ะ
ซึ่งเจ้าสัวธนินยังไม่ได้ซื้อกลับมา
ยังไงอ่ะ
มันเป็นข้อพิพาทกันระหว่างพ่อกับ
ชื่อห้างเมื่อก่อนเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่โลตัสเหรอ
โลตัสมันเป็นคำเรียก แต่ชื่อบริษัทมันเป็นอีกชื่อหนึ่ง แต่ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปละเล่าให้ฟังข้ามๆ
อาจารย์ เมื่อวัน
เพราะตอนนั้นจากที่พ่อ
สี่
จบจากที่ว่า ฝึกจากประจวบมาพ่อก็ไม่มีงานทำ ตอนนั้น ไอสถานีวิทยุมันก็ล้มไปแล้วเลิกไปแล้ว
ที่ไหนอะ
ก็ที่บ้านแซมนะกะ
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วเลิกไปแล้วคือยังไง ที่บ้านพ่อเหรอ
ใช่เขาเลิกเขาไม่ทำแล้วเขาไม่ส่งสัญญาณ มาที่ลำพูนแล้วเขาก็ถอนสถานีออก มันก็ทำให้พ่อไม่มีงานทำ
หอน หอนไปหอนกลับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็เปิดได้ไม่นานหรอก พ่อก็เปิดร้านมือถือได้สักพักเงินทุนมันไม่พอ ย่าขอตังค์ไปใช้เกินตัว ซื้อของอยู่เรื่อยๆมันไม่มีเงินมาขาย
ซื้อเหล้าไหม
เงินเติมเงินมือถือโอ้ย่านี่กินเบียร์ยาวเลยช่วงเวลานั้นนะ นั่นเป็นอดีตนั่นแหละ
แล้วตอนนี้มันไม่กินแล้ว
แล้วตั้งแต่มีน้องขึ้นมาย่าก็ไม่กินแล้วย่าไม่ใช่มีรายได้อะไรจะมากินได้ไง นี่แกเป็นคนดีมาได้นี่ก็ ที่สุดแล้วนะ
ที่สุดมันคืออะไร
ก็ที่สุดเมื่อก่อนย่าดื้อจะตายถามแม่สิ
ฮะดื้อยังไง
โอ้ ก็เมาเหล้าเมาเบียร์นะกะพูดไม่รู้เรื่องนะกะ มานานมาแล้วมาหลายสิบปีแล้วเรื่องเนี้ยนะ
พ่อเคยเจอย่ามาก่อนไหมแม่เคยเจอย่าไหม เมื่อก่อนอะ
แม่ก็เจอย่าสมัยพ่อกับแม่รู้จักกันใหม่ๆนะกะ
ผมยังไม่เกิดเลยเหรอ
โอ้ <laughs> เกิดจีเด้
วงแตกครับผม
พ่อกับแม่แต่งงานกันปีนึงอ่ะเกือบปีอ่ะถึงจะมีน้องอ่ะ แล้ว เล่าย้อนกลับมาก็หลังจากที่อยู่โกบอน ไม่ work ก็ต้องไประเหตุระเหเร่ร่อนใหม่อีก พ่อก็ ไปทำ โอ้ช่วงนั้นไม่ได้ทำที่ไหนระวังโทรศัพท์ตก ขับรถขับลาไปสมัครเชียงใหม่นะไทยวัสดุเชียงใหม่เปิดใหม่ๆอ่ะ เหมือนโดนหลอกให้ไปสมัครไงไม่รู้
ที่เราขับผ่านนะเหรอ
ใช่ พ่อก็ไม่ได้รับเลือกพ่อก็ไม่ได้เข้าไป
ก็แค่ไปรับสมัยเขาก็ไม่ได้เขาก็ไป
จนพ่อ ต้องไปเป็นช่าง ช่างอะไรนะช่างประกอบแว่น ช่วงนั้นแล้วพ่อก็มีความรู้เกี่ยวกับการวัดสายตาการตัดแว่นนี่แหละ ไปฝึกอยู่ที่เชียงใหม่ไปฝึกอยู่ที่กาดรวมโชค
เกิดโลกโชคริมปิงเหรอ
แถวนั้นอ่ะ มันจะมีร้านแว่นอยู่พ่อเขาส่งพ่อไปฝึกที่นู่น
เมื่อกี้พ่อทำยังไงเมื่อกี้ มัน
มันสไลด์ออกมาได้สไลด์ขึ้นมา
ไง
สไลด์มันขึ้นมา มือซ้ายดึงขึ้นมา
มือซ้ายดึงขึ้นเนี่ย
ดึงธรรมดาเลย
มัน
มันเอาไว้ถอดล้างเฉย
ไม่ถอดได้หรอ
แล้ว พ่อทำได้ประมาณสักเกือบ 4 เดือนใช่แล้วช่วงนั้น
มันถอดได้ด้วยเหรอ
ข่าวโฮมโปรจะมาเปิด
ที่ไหน
พ่อก็
ที่ไหนอ่ะ
ลองโฮมโปรมาลำปางหน่อยกะ
ของบัวลำปางเหรอ
ใช่
แล้วพ่อก็เลยไปสมัครกะ
พ่อก็มาสมัครถูก ตอนนั้นนะตำแหน่งผู้จัดการเต็มหมดแล้ว เหลือแต่ตำแหน่งผู้ช่วย พ่อก็ไม่ว่าอะไรพ่อก็ขอให้ได้ทำ ซึ่งมันก็ดีนะเพราะอยู่ร้านแว่นเนี่ยอยู่ในร้านนั้น12 ชั่วโมง โอทีโอถั่วอะไรก็อยู่ในนั้นหมดบังคับให้ทำหมด เงินก็ได้มันก็ได้นิดนึง
แม่เงินเดือนเยอะมากเลย
ก็นั่นแหละ มันก็ทำให้เรามีความรู้เรื่องการตัดแว่น
แม่เงินเดือนเป็น200,000เลย
มันถึงที่ไหนล่ะมันไม่ถึง
แม่ว่าเงินเดือนเป็นแสนน่ะ
หลังจากที่ ได้ทำพ่อก็ไปฝึกงานที่ในโฮมโปรหางดง ที่น้องไปเที่ยวนะ
ขอ ดู
พ่อไปอยู่นั่นอยู่ประมาณ
สักกี่เดือนนะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่
แล้วพ่อเจอแม่
งมกรา
พ่อเจอแม่
1 มกรา เมื่อ12เอ้ยน่า13 ปี
13 ปีที่แล้ว
13 น่าจะ13ก็ไม่ใช่13นี่พูดผิดน่าจะ11 ปีที่แล้วสิเพราะว่า
ปี57
โดยประมาณ
แล้วพ่อเจอแม่แล้วพ่อเจอแม่ครั้งแรกวันที่เท่าไหร่อ่ะ
พอเข้าวันที่1 มกรา57 ใช่ แม่ย้ายมาเดือนกุมภา
พา
กุมภามีนาเนี่ยนะแม่ย้ายจากสำนักงานใหญ่มานะ
เออ
เจอกันก็ยังไม่ใช่ได้คุยกัน แม่อยู่เคาน์เตอร์ข้างหน้า
ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่เท่าไหร่อ่ะเหรอ
ที่เท่าไหร่ต้องถามแม่พ่อตอบไม่ได้ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่มาคุยกันอีกทีตอนที่ห้างเปิดไปแล้วเปิดไปสักพักเพราะว่าห้างเปิดประมาณช่วงเมษา ของปี57อะถ้าพ่อจำไม่ผิดอะ แล้วก็รู้จักกัน กว่าจะ
เป็นเพื่อนกันเหรอเมื่อก่อน
คุยกันกว่าจะมาแต่งงานกันก็ตุลาของปีเดียวกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ หลังจากที่พ่ออยู่โฮมโปรสักพักแม่ก็ให้พ่อระเหตุออกมาเพราะแม่ไม่พอใจผู้จัดการเขาแกล้งพ่อ
แกล้งยังไงอ่ะ แกล้งยังไง
แกล้งยังไงมันมีหลายยังอะนะ <laughs> อย่าไปฟังเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีต่อความทรงจำสักเท่าไหร่หรอก เอาง่ายๆว่าแม่ไม่พอใจที่เขา หมายถึงผู้จัดการมันไม่พอใจพ่อนะแม่ก็เลยให้พ่อออก
เอาแล้วแม่อะ
พ่อก็ลาออกแม่ก็ทำอยู่นั่นแหละครับลูก แม่เงินเดือนแพงแม่จะออกไปไหนแม่ให้พ่อออก เพื่อความสบายใจ
ทุกคนกลัวแม่หมดอ่ะ
ใช่ พ่อออกมาพ่อก็ไปขายซิมมือถือ
แม่แม่
ให้นิยมตัวยึด
แม่ทำ
ชื่อบริษัท
แม่ทำจนถึงปี60 นู่น
ลำปาง อะไรนะไอ ลำปางซิตี้อะไรเนี่ย
ลำปางซิตี้
อยู่สักพักมันก็ไม่ให้ผ่านทดลองงาน หักเงินพ่ออีก หาว่าพ่อทำโทรศัพท์หายอีก วุ่นวายตายห่า ถ้าไม่อยากถึงกับว่าเสียคนฝากก็คือ เจ๊ไปรับรองคงจะมีเรื่องกันไปอีกนานนะ จริงๆพ่อเคยไปขายน้ำมันเครื่องเขาอยู่รอบนึง
แม่หมดได แม่เปิดโหมดไดหรือเปล่า
ไม่รู้ หลังจากนั้นพ่อก็ ไปขาย เครื่องดื่มอีกเหรอ ขายเครื่องดื่มอยู่พักนึง ก็อย่างว่านะมันก็ได้ประสบการณ์นะขายเครื่องดื่มตามรถแวน ไปแถวแพร่แถว เกือบจะถึงน่านแล้วนะมั้งไปไกลมากไปกลับ แล้วพ่อก็ไปส่งน้ำบริษัทเสริมสุขอีกเหรอ หลังจากส่งน้ำบริษัทเสริมสุขก็ไปขายรถ ขายรถก็ดีนะมันก็ได้ประสบการณ์ในการขาย
แหวด้วย แหวทำอะไร
รถยี่ห้อแรกยี่ห้อมาสด้าแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
แหวเพื่อทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ล้าง แล้วก็มาขายยี่ห้อต่อไปเพราะมันไม่เอาพ่อแล้ว
เพราะว่าอะไร
พ่อไปขาย ของไอ้ มิซู
มิซูมิชิ
ก็ได้เดือนหนึ่ง มันก็ไม่ work ช่วงนั้นร้านเกมที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลไหน
ลำปางน้องยังเคยไปเที่ยวหาพ่อตอนที่พ่อเฝ้าคาราโอเกะอยู่เหรอ ตู้คาราโอเกะ น้องตัวน้องเด็กๆ
ไม่รู้จำไม่ได้
พ่อยังพาน้องเล่นตู้เกมอยู่เลย
ซื้อเกมกดอะไร
ใช่ สักพักใหญ่ๆอ่ะ ก็เกือบ10 เดือนเหมือนกันอ่ะ แล้ว ที่ บริษัท TPI โพลินเขาเปิดรับคนเพื่อ มาเป็น PC เชียร์ขายสินค้า TPI ที่ ร้านที่พ่ออยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ เนี่ย วันที่4 พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ย จะครบ7 ปีละ
ที่พ่อทำงานเหรอ
ใช่ที่พ่ออยู่ที่นี่ นี่ก็น่าจะเล่าถึงปัจจุบันที่สุดละ มันไปไล่เรียบเรียงดูนี่ก็จะ นับนิ้วไปก็น่าจะเกิน 30 อย่างแล้ว
เออเอ้ยเด้อเอ้ยเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันก่อนที่นับให้น้องฟัง โอเคแล้วจบ part เรื่องการทำงานกันละดีหน่อยเราจะเป็นเรื่อง part ชีวิต part ปรัชญาของการใช้ชีวิตกัน อ้าวโอเค17 นาทีกว่าละบ๊ายบาย
บายบาย ครับผม
ครับผม